หลังจากที่ทัพช้างศึกพ่ายแพ้เละเทะให้กับจอร์เจีย แต่ทว่าเรายังมีโปรแกรม FIFA Day นัดที่สองต่อเนื่องกัน โดยจะต้องดวลกับเอสโตเนีย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายเลย เอสโตเนียรั้งอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก ซึ่งถือว่าอันดับใกล้เคียงกับทีมชาติไทย แต่ปรากฏว่าผลงานในระยะหลัง โดย หก เกมหลังสุดนั้น พวกเขาไม่ชนะใครเลย แพ้ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัด ยิงได้เพียง สอง ประตูเท่านั้น โดยเฉพาะผลงานในคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาหมดลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติไปเรียบร้อยแล้วผ่านไป ห้า นัดไม่ชนะใคร เต็มที่ก็ลุ้นได้เพียงพื้นที่เพย์ออฟเท่านั้น โทมัส ฮาเบอร์รี่กุนซือชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เพิ่งมารับงานใหญ่คุมทีมชาติเป็นครั้งแรกในอาชีพกุนซือ ต้องเจอกับความกดดันและก็ต้องการพิสูจน์ฝีมือของตัวเอง พวกเขาต้องการกู้หน้าเรียกศรัทธาให้แฟนฟุตบอล กับโปรแกรม FIFA Day ในเที่ยวนี้ทำให้ก็ต้องเรียกนักเตะชุดเต็มมาติดทีม โดยผู้รักษาประตูที่มีชื่อหน่อยก็น่าจะเป็นคลาวยาคอบไฮนายด่านจากอาร์เซนอลวัย ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนกองหลังก็นำมาโดยโจนัสไทม์ที่ติดทีมชาติไปแล้ว ห้าสิบห้า เกม เคนคาลัสเต้ปราการหลังวัย สามสิบห้า ปี ติดทีมชาติไป ห้าสิบเจ็ด เกม รวมไปถึงมีกองหลังดาวรุ่งที่ติดทีมเข้ามาที่เล่นทีมชาติไป ยี่สิบ นัด อย่างมักซิมปาคอสซี่ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับกราสฮอปเปอร์ซูริก ส่วนกองกลางของเอสโตเนียนำทัพมาโดยคอนสแตนตินวาซิเยฟ มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงกัปตันทีมวัย สามสิบเก้า ปีโดยเขาติดทีมชาติไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกม รวมไปถึงเฮริกโอจาม่ากองกลางวัย สามสิบสอง ปี ก็น่าจะลงเล่นร่วมกัน ส่วนกองหน้านำทัพมาโดยเฮนรี่อาเนเย อดีตกองหน้าของเมืองทองที่เรารู้จักกันดี น่าจะลงประสานงานกับเซอร์เจเซนจอฟที่ติดทีมชาติไปแล้ว หนึ่งร้อยแปด เกม นี่คือภาพรวมๆของนักเตะที่เป็นแกนหลักในชุดของฮาเบอร์รี่ แม้ว่าผลงานในการคัดเลือกยูโรของเอสโตเนียจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันในการคว้าตั๋วไปศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แต่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกพวกเขากลับมาอยู่ในระดับ tier สี่แล้ว หลังจากตกไปอยู่ในระดับดีมาพักหนึ่ง แต่ก็สามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้ ซึ่งก็ทำให้ยังเป็นเรื่องดีที่พวกเขากลับมาอยู่ที่มาตรฐานเดิม ด้วยการที่ช้างศึกพ่ายแพ้จอร์เจียมาส่งผลให้เกมนี้ก็สำคัญกับทั้งไทยและก็เอสโตเนีย เพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจต่างๆกลับมาของทั้งสองฝ่าย งานนี้จะได้วัดกันว่าเราจะเอาเอสโตเนียอยู่ไหมในวันที่พวกเขากำลังฟอร์มตก หรือว่าจะเป็นการทัวร์ยุโรปแบบขมขื่นของฝั่งทีมชาติไทยได้ผลงานกลับบ้านแบบไม่น่าจดจำ งานนี้ก็รอติดตามส่งใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกัน